เบิดไปแล้ว
จริงๆถ้าไม่อยากเอาหัวลงมาทำหัวแข็งๆไว้ทำคอแข็งๆไว้ก็ได้นะ
เห็นคุณยู่ไหมเมื่อกี้เห็นคุณยู่ไหม
แต่เขาก็เลือกที่จะ ก็ไม่มีอะไรนะครับผมไหล่ผมก็เป็นไหล่ที่นุ่มที่สุดสำหรับป๊ายปายโอริโอ้ครับ
โอ้ มันเป็นไหลเด้งดึงเหรอ
ฮะ
มันเป็นไหลเด้งดึงเหรอ
ไม่รู้ว่าเด้งหรือไม่เด้งไม่รู้ว่าแข็งหรือไม่แข็งคุณก็หนุนตลอดอ่ะ
โอ้
ผู้ได้ไอ้ซื้อเลขงวดที่ผ่านมาผู้ได้ซื้อเลขครับ แล้วถูกไหม ถูกไหมครับ
ไม่มีใครถูกหรอก
มีคน ถูกกินไหม ผมขอลองไอ้ผมขอลองเพลงเด็กไอ้ผมเดี๋ยววะ
ได้คุณแต่คุณต้องยอมรับก่อนว่าคุณก็ซื้องวดที่แล้วเหมือนกัน
ผมซื้อเพราะใคร
ไม่รู้
เพราะคุณนั่นแหละ
ผมบอกแล้วอย่าซื้อแบบหวังรวย15ใบเป็นชุดขนาดนั้นอ่ะมันแพง ให้ซื้อทีละใบทีละใบเก็บไป
เอาตรงนะผ่านร้านแรกไปก็เรียกลอตเตอรี่ผ่านร้านสองไปก็เรียกลอตเตอรี่ร้านสามมาตอนนั้นผมดึง15ใบเลย นี่ ซื้อดีนัก
เป็นไหนวะนี่
แล้วลูกกลับไปบ้านลูกไม่มีนมกิน
ใคร
แล้วเวลาเขาขอซื้อเสื้อผ้าไม่ให้เขาซื้อ
ซื้อเสื้อผ้าตอนไหนซื้อเสื้อผ้าตอนไหน
ทุกตอนแหละ
ซื้อหวยชุดละ 2,000 น่ะโอ้โห สุดยอดจริงๆ
อุกแทบสวยจนขาลอยแทบยืนบ่ไหวปล่อยออกมาได้จังได้โอ้ยอุกลายสิตายหา ตอนเศร้าวุ่นวายตอนบ่ายตื่นเต้นเย็นกินน้ำตาก็ย้อนหวยดังนี่ละก็เลยซื้อน้ำเข้า กะว่าสิเศร้า เศร้าซื้อแล้วลันนาโตนี่ดังกักเปิ้นว่าสุดท้ายอายต้องเศร้า อันยามเฮาบ่ซื้อกะถือกเอาถือกเอาก็เลยลองซื้อนำเขาเป็นไดละเฮาต้องเศร้าตามเคย โบราณเพิ่นเว้าซื้อหวยได้แต่กระดาษคันเก็บเงินไว้มาซื้อศาสตร์พอได้ปู กัน กะแม่นละเนาะเพราะเบิดไปตั้งหลายพันพอได้ซื้อศาสตร์ปูซื้อพันคงจะมันพอว่า แต่บอเป็นอย่างงวดนี้ไม่ถูกไม่เป็นไรงวดหน้าค่อยว่ากันไหมงวดนี้เหตุใจหันละ สิจัดเก่งๆจนเจ้ามือเจ๊งคือว่าหากถึงหวยวันใดสิซื้อสารมาเหตุคือว่าโอ้ย ฟ้า ลือ
อันนี้ผมพูดในอันนี้ผมพูดในความรู้สึกจริงๆนะ ผมคิดว่ามันจะออกจริงๆ57นั่น ผมไปซื้อทุกเจ้าคืออั้นทุกเจ้าเลยมาแน่ว่ะงวดนี้มาแน่ ผมเลยไปไล่ตามลอตเตอรี่ทุกที่เลย
เดี๋ยว คุณไปถามคนขายลอตเตอรี่ใช่ไหมเขาบอกว่าเขาอั้น
ใช่
เขาพูดยังไม่จบหรือเปล่าเขาปวดขี่เปล่าเขาอั้นตอนคุณซื้อน่ะ
ไม่ ผมว่างวดนี้แหละมาแน่เพราะว่า88มาแล้วแต่มันไปออกธนาคารออมสิน
อย่าไปเชื่อไปครับเห็นไหม
เอ้ย เราอยู่ได้ด้วยความหวังคุณจะไปกลัวอะไรเนี่ย
คุณเชื่อไปโอริโอเห็นไหมคุณถูกหวยกินงวดก่อนนี่ แต่ถ้าเกิดคุณเชื่อนุกธนดลเห็นไหมตามเพลงเมื่อกี้ซื่อสัตย์มากอะยังพ่อได้ปู นั่นมาเอา
โอ้ยสิไปบอกน้ำเขา
ซื้อเสือมาถึงจะไม่ได้ปูทำอะไรกันแต่เราก็นั่งกินข้าวได้เอาไปทะเลได้ฮะไปทะเลแล้วก็ไปปูไปเขาก็ไปปู
ป้าทำไม
ถ้า เขาห่างกับปูไม่ได้
วันนั้นตอนซื้อ15ใบหวังว่าจะเอาเงิน90 ล้านน่ะบริหารเงินแล้วนะ90 ล้านมันจะทำอะไรบ้าง เป็นไงทีนี้
นี่แหละครับช้างเท้าหน้าที่คู่ควรที่จะเป็น
ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเขาได้เงินมา90 ล้านปุ๊บ แบ่งให้ผมไปแล้ว89 ล้าน
เฮ้ย
ที่เหลือ พี่ป๊อปพี่แก้มพี่อบแบ่งไปอีกคนละล้านโอ้ยหมดเลยเหรอนุก90
เดี๋ยว
ล้าน
89 ล้านก็เหลือล้านหนึ่งสิเขา3 คนจะไปเอาคนละล้านได้ยังไง
ไม่ล้านหนึ่งแบ่งกันเนี่ย3 คน
แล้วผมเหลืออะไรเนี่ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรถึงคุณจะเอาไป89 ล้านไม่เป็นไรผมไม่เหลือก็ช่างเดี๋ยวผมอยู่กินกับคุณทั้งตลอดชีวิตก็แล้วกัน
ไม่ได้ ให้แล้วคือให้เลยสิ
คุณจะกล้าทิ้งเพื่อนคนนี้เหรอคุณเอาไป89 ล้านพี่เขาเอาไปล้านหนึ่ง3 คนผมไม่เหลืออะไรนะผมเหลือแต่ บอกว่าได้ บอกว่าได้วะ
คุณดู ผม89 ล้านใช่ไหมพี่เขาล้านหนึ่งหารสามใช่ไหมเดี๋ยวผมจะถามว่าพี่เขาจะเลี้ยงคุณไหม
เดี๋ยว อย่าเลี้ยงข่อยไปยุ่งเขาซะ อย่าเลี้ยงข่อย
ไม่ใช่ล้านหนึ่งนุกธนดลบอกจะแบ่งให้ 3,000
3,000 จริงๆครับให้เขา
3,000ไปทำอะไรเหรอ
3,000 เฉยๆผมถูก90 ล้านผมแบ่งให้เลยคนละ 3,000 แล้วพาเขาไปกิน
3,000เป็น 9,000
เดี๋ยวผมเลี้ยงข้าวเขาข้าวอาหารตามสั่ง
โอ้กี่ได้ค่ะก็ ไม่ป๋าเลย
ไม่เป็นไรเอาไปเลยเอาไปเลย90
หลังจากที่ฮะ
89 ล้านเอาไปผมพร้อมที่จะอยู่กินกับคุณตลอดชีวิต และไอ้คำที่ผมกำลังจะพูดเมื่อกี้ถ้ามันพูดออกไปได้นะรับรอง1 เม็ดเต็มๆอ่ะ5 คืน5 คืนอ่ะ
เหรอ
แต่มันพูดไม่ได้ไงมันไลฟ์สดไง
เฮ้ย
ถ้าคุณเอาของผมไปหมดแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมเซ็นเซอร์ให้มา
มันจะดีไหมไป
ตืดตืด
ตื่นเช้าไม่สิงถักมาได้เลย
เฮ้ย พี่สิงห์ไม่ว่างตอนนี้ผมเชื่อ
เอา คุณจะเอาผมไป89 ล้านเลยเหรอไป
ตืดตืด
เอา
ถึงที่เซ็นเซอร์ยัง